ลืมรหัสผ่านและการเปลี่ยนรหัสผ่านของ App DMSS โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หัวข้อแรกเลยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนรหัสผ่าน อันนี้ก็ ทำได้ไม่ยากนะ เราเข้าไปดูพร้อมกันเลย เปิดแอปขึ้นมานะครับ เข้าไปที่มุมขวาล่างที่เขียนว่าฉัน นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ด้านบน ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นลูกศรชี้ขวาดูมุมขวานะครับ มุมขวาบนแตะเข้าไปเลย ในนี้ก็จะมีรายละเอียดที่เป็น user account ของเรา เราก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้บรรทัดนี้ ดูพร้อมกันไปเลย เปลี่ยนรหัสผ่านตัวนี้ครับ แตะเข้าไป การเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็มีเงื่อนไขอยู่ นิดนึง ก็คือคุณจะต้องจำรหัสผ่านเก่าให้ได้ เพราะว่าเขาจะถามรหัสผ่านปัจจุบัน รหัสผ่านปัจจุบันก็คือรหัสผ่านเก่านะครับแล้วก็ ป้อนรหัสใหม่ที่เราต้องการจะเปลี่ยน 2 ครั้ง แล้วก็กดเสร็จสิ้น แค่นี้ก็ จบขั้นตอนของการเปลี่ยนรหัสแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกมันจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงก็คือต้องรู้รหัสเก่า นะครับ หัวข้อนี้เราก็เลยมาพูดต่อเนื่องกันไปเลย ก็คือเรื่องของ การ ลืมรหัสผ่าน ถ้ากรณีที่เราลืมรหัสผ่านยกตัวอย่างเช่น เราจะไปใช้งานกับมือถือเครื่องอื่น ซึ่งมันจะต้องทำการล็อกอิน ต้องทำการลงชื่อเข้าใช้เนี่ย แล้วเราจำรหัสผ่านไม่ได้ ก็แนะนำว่าให้กดลืมรหัสผ่าน วิธีทำนะครับ ก็เดี๋ยวผม ออกจากระบบก่อน ตอนนี้ก็อยู่หน้ารายละเอียด user account ของเรา ผมก็กดออกจากระบบตรงนี้ ถ้ากดออกจากระบบตัวนี้แล้ว หมายความว่าคุณจะหลุดออกจากตัว ชื่อ user account ของคุณจะหลุดออกจากตัวแอปนะครับ อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นดูไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร คราวนี้เราจะมาเปลี่ยนกดลืมรหัสผ่านกันนะครับ ก็กดลืมรหัสผ่านก็เดี๋ยวผมออกจากระบบก่อนนะ โอเค ออกจากระบบเรียบร้อยแล้ว วิธีการลืมรหัสผ่านก็สังเกตนี่เลยครับ เห็น ตรงนี้ไหม ถ้าเรากลับมาที่หน้าแรกแล้วนะ หน้าแรกคือหน้าที่เอาไว้ให้เราล็อกอินนะครับ ก็คือเรามากดตรงนี้ ลืมรหัสผ่าน โอเค ตรงนี้ก็เขาจะให้เรากรอกตามนี้นะครับ ก็คือ มันมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ ก็คือเราจะต้องจำ user account ของเราให้ได้ ที่เราเคยลงทะเบียนไว้ อันเนี้ยก็คือที่บอกว่าให้ใช้เป็นอีเมลเนี่ย มันก็จะง่ายกับเรานะครับ โอเค ผมก็ตั้งรหัสผ่านก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งรหัสผ่านสักครู่หนึ่ง รหัสผ่านใหม่นะ โอเค ผมตั้งรหัสผ่านอันใหม่เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ วิธีการตั้งรหัสผ่านของเขาก็คือ จะต้องมีตัวอักษรที่เป็น ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษ คือค่อนข้างมีความซับซ้อนทางรหัสผ่าน เพราะว่าเขากันมาคนมาเดาได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือเรื่องของความปลอดภัย ก็อันนี้ตั้งกันเองนะครับ ตั้งกันเองแล้วก็แนะนำว่าให้จดเอาไว้ด้วย โอเค เสร็จแล้วผมแตะตรงนี้เลย ขอ รหัสยืนยัน เหมือนเดิมเลยนะครับ เขาจะส่ง OTP ไปที่อีเมลเรา เราก็เข้าไปเช็คเมล โอเค เปิดเช็คเมลเลย นี่ฮะ มาละ OTP ของเราคือ 963921 ใส่เลยครับ 963921 ตัวเลขนี้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนจะไม่ได้ไม่เหมือนกันนะ ลอกของผมไม่ได้นะครับ แล้วก็ตกลง ตั้งรหัสผ่านสำเร็จ โอเค แสดงว่าเรากดลืมรหัสผ่านแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านกันสำเร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าล็อกอินกันได้ไหม ผมใส่รหัสผ่านเข้าไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลอง กดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วดูไปพร้อมกันว่ารหัสใหม่ที่ผมตั้งเนี่ยใช้ได้ไหม แตะไปเลย โอเค ได้แล้วนะครับ เข้ามา หน้าแรกได้แล้ว แล้วก็นี่คือรายละเอียด user account ของผมที่เปลี่ยนรหัสมาแล้ว หมายความว่าเราสามารถใช้งานต่อได้แล้ว ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แล้วก็มีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบให้ ขอบคุณมากครับ